โหนี่แหละครับสดจริงทุกคนสดจริงๆโอ้โหตัวใหญ่นะ น้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้เป็นสูตรแบบไม่ได้ใส่ปลาร้านะครับทุกคน อย่างนี้เลยครับทุกคน อืม สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินนะครับทุกคนครับวันนี้กินหอยนางรมสุราษฎร์ธานีหอยใหญ่ไข่แดงแรงธรรมะครับกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับอันนี้เป็นสูตรใหม่กี้กำลังปั่นอยู่ก็เลยปั่นไม่เยอะมากครับอ่าประมาณครึ่งแก้วนะครับแล้วก็โอ้โหทุกคนหอยใหญ่จริงๆดูดิเต็มฝานะครับเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับทุกคนใหญ่มากนะครับตัวละร้อยยี่สิบอุ้ยอะไรอ่ะมันเป็นโอ้ขี้ตมติดมืออยู่เลยอ่ะขออนุญาตเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้ยมันมีตัวเดียวที่ติดตมมาอืม โหนี่แหละครับสดจริงทุกคนสดจริงๆโอ้โหตัวใหญ่นะเท่าฝ่ามือครับตัวละร้อยยี่สิบหอยที่อร่อยที่สุดกี้ยกให้เป็นหอยสุราษฎร์เลยครับทุกคนมีเอ็นหอยอยู่ตรงนี้โอ้โหมาเราขอกินคำแรกแบบนี้เลยครับทุกคน จิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้เป็นสูตรแบบไม่ได้ใส่ปลาร้านะครับทุกคน อืออย่างนี้เลยครับทุกคน แซ่บๆ อืม อืม อร่อยมาก บีบมะนาวตามครับ อืม มะนาวขม <laughs> หอมเจียว ตามด้วยพริกเผา น้ำจิ้มซีฟู้ดอีกรอบหนึ่ง อืมขาดไม่ได้ก็คือกระถินฮะ
Okay.
อร่อยมากอืม นะครับ อืม ชอบกินแบบนี้นะครับชอบกินแบบทีละตัวแล้วก็แบบว่าค่อยๆปรุงไปเรื่อยๆครับบีบมะนาว หอมเจียว กระถินครับ พริกเผาครับทุกคนใส่ลงไปน้ำจิ้มซีฟู้ดฉ่ำๆไปเลยดูดิหาองศาก่อนนะครับ <laughs> อืมอืม นี่แหละครับคือที่สุดละ มีกระเทียมหยก บีบมะนาวตาม อุ้ยน้ำจิ้มจะพอไหมเนี่ย เหลือนิดเดียว คือหอยสุราษฎร์เนี่ยเขาจะตัวอวบครับทุกคนแต่เขาจะไม่ได้ขาวมากนะแต่มันจะมีความหวานของตัวหอยเนี่ยเข้าไปเยอะมากครับเวลาที่เรากินนะครับทุกคนอืมหอมเจียวนี่ก็เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลยเนาะทุกคนเนาะ พริกเผา ราดซีฟู้ดช่ำๆ โอ้ ซีฟู้ดก็จะหมด <laughs> ดูดิครับความอวบของเขา หอยอวบหอยใหญ่หอยอวบมากอวบเท่าแก้วอืม กินที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าของสุราษฎร์จริงๆครับอืมเขาน่าจะแบบด้วยแหล่งน้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนเนาะมันทำให้หอยมันอร่อยอะครับ อืม อืม อืมว่าแต่ไม่สด <laughs> กี้ขอไปยำมาครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะได้ตักกินทีเดียวเลย <laughs> มันค่อนข้างเสียเวลาครับเออนี่เลย เราค่อยๆยำไป แบบนี้ยังไงครับต่อบีบมะนาวใส่ไปเลยครับ จะได้กินจวดจ้าดทีเดียวเลย โอ้ยน้ำลายไหล <laughs> ดูสิทุกคน ยำยำให้เรียบร้อยนะครับอืม โอ้องศาในการกินหอยของเรา ไม่ค่อยถนัดกินหอยด้วย วะ อืม อืม มันก็จะมีคนมาคอมเมนต์ว่าทำไมไม่ใช้ช้อนตักออกมากินดีๆล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะกินง่ายกว่ากินง่ายแต่มันไม่อร่อย กินยากๆอย่างเงี้ยครับ มันยากดี <laughs> อืมกรอบ หอยกรอบเด้งดีมาก อืมน้ำจิ้มหมด อืมเอาให้หมด กินแบบเป็นตัวๆอย่างเงี้ยอร่อยกว่าครับอืมแต่ละคำมันไม่เหมือนกันบางทีเราใส่น้ำจิ้มเยอะใส่พริกเผาเยอะความเปรี้ยวความเค็มความเผ็ด มันต่างกันนิดหน่อย มันได้อรรถรสดีครับ นั่นไง พุ่งถึงไหนอะ ได้อรรถรสเวอร์ สู้ต่อสิครับ อืม หอยมันใหญ่จริง ป๊าด สมัยใหญ่ครับฮะ ดูสิทุกคนหอยใหญ่ๆ กินระวังหน่อยนะ อืม อืม หอยเด้งดึบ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 ในปากครับ น้ำจิ้มหมด สดในนี้ก็ได้ อืม เอาละครับทุกคนเรียบร้อยนะครับการกินหอยนางรมวันนี้มีผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรครับมันมันแค่เหมือนเหมือนจะไหลกำลังจะไหลลงเราก็เลยแบบกั้นไว้ก่อนแล้วมันก็เลยพุ่งนิดนึง <laughs> พุ่งไม่เยอะ นะครับ โอเคทุกคนวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่มารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กี้ด้วยนะครับผมสำหรับการกินหอยนางรมสุราษฎร์วันนี้แบบว่าสมใจอยากจริงๆได้กินหอยตัวใหญ่แล้วก็อร่อยสดมากๆนะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย